แกนนำกองทัพประชาชนและเครือข่ายปฏิรูปพลังงานธวัชชัยพรหมจันทร์ได้เดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้กำกับสน.บางนาเพื่อมอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับศาลจังหวัดพระโขนงในคดีขัดขวางการเลือกตั้งและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองพกพาและยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรจากกรณีเหตุลอบยิงนายสุทิน ธราทินแกนนำกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.เสียชีวิตที่นำมวลชนขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าหน่วยวัดศรีเอี่ยมเขตบางนากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา โดยธวัชชัยได้ปฏิเสธที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบยิงนายสุทินแกนนำกปท.เนื่องจากมีความสนิทและมีอุดมการณ์เดียวกันจึงไม่เป็นความจริงซึ่งวันเกิดเหตุก็ได้อยู่ในเหตุการณ์พร้อมยื่นขอประกันตัวโดยใช้หลักทรัพย์เงินสดในทั้งสองคดีคดีละ 50,000 บาทรวม 100,000 บาท ขณะที่พันตำรวจเอกธวัชเกียรติได้ระบุว่าธวัชชัยได้ประสานมายังพนักงานสอบสวนเพื่อขอเข้ามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจเบื้องต้นจากการสอบปากคำให้การปฏิเสธตามข้อกล่าวหาที่ออกหมายจับผู้ต้องหายื่นขอประกันตัวโดยใช้ทรัพย์เงินสดหลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวนนัดเรียกผู้ต้องหามาสอบปากคำอีกครั้งภายใน 15 วันเพื่อดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป